บ่เกี่ยวหมด
บ่เกี่ยว
จักแล้วไอ้กระถายที่ได้
บ่อัน
บ่บ่
สี่ที่หาที่ไหม
มือใดมือใดบ่ค่ะมันโดนคนบ่เบิ่ง
บ่ สี่นาทีหาที่บ่มีไผเบิ่ง
ไม่มันตูดเอ้า
มือใดมาด้วยจ้ะ
น้องกิ๊บก็เห็นหน่อยใช่
แม่น
ก็เห็นหน่อยเลยเบิ่งคลิปไหนก็เบิ่งคลิปเนี้ย
พี่โทนี่นี่เจ้ารู้เลยว่าเฮาลงซำนี้เฮาก็ได้เงินแล้วไอ้เปิดเห็นเลย
อืม บ่แมนแมนแมนครับน้องกิ๊บ
เพราะว่า
เพราะว่า
บอกความรู้ครับผม
จ้ะการลงคลิป stream ค่ะเฮาก็จำเป็นต้องลงแบบ
เพราะว่าเบิ่งแล้วคลิปตลอด
สองสาม นาทีเฮาลง สามสิบนาสามสิบ วินาทีก็ได้ สี่สิบห้า วินาทีก็ได้ ให้เฮาลงไปเลย แต่ว่าคลิปนั้นเป็นสั้นๆกระชับเว้าได้ใจความให้คนฟังจบ อันนี้สำคัญ หลายๆ คนเปิดหัวข้อมาแบบบ่ได้จังซี่
อืม
เออเจ้าต้องโจะเจ้ามีอีหยัง
บ่น่าตื่นเต้นบ่น่า
ครับ
สิเว้าเจ้า
ติดตาม
ความรู้ครับนี่น้องสาวครับน้องสาวบอกดีดีครับผม
เออ
บอกจนรู้เรื่องรู้เล่าไปเลยว่า
เออ
เงินเนาได้ยังไง
ไอ้หน่อยแล้วมันแล้วมันอยากให้เราได้อีหลีจ้าโอเคอย่า
อืม เออครับ นิสัยดีน้อง
แต่คลิป
ลืมนะ
น้อง
ของเรามี
พี่น้อง
สาวนิสัยดี
แต่คลิปที่เป็นแบบ
คลิป stream
สายห้าไหมคลิป
แมัน
แมนเจ้าเฮ็ด
เรานะ
บ่ไอ้รู้สึกว่า
ดีอีหลี
ไอ้หูจักตัวมันเป็นยังไงล่ะ
เป็นไง
กันเองเป็นบ่อัน
สบายสบายวะ
เออสบายความสุขเป็นยังไงล่ะเป็นเฮ้ยหูจักกันมาโดน
เอ้า
มองตรงนี้
ระวังเพิ่นเว้า
อีหลีดิ
เออพี่ลี
กันค่ะพี่น้อง
เพิ่งหูจักกันเมื่อกี้เฮียเออสองเฮียมั้งนี่เฮียที่สองเออ
ขอบคุณหลายๆจ้ะนี่ก็ดีใจหลาย
โอ้ย ไอ้ก็ดีใจน้องมาแนะนำครับผม
หวานฉ่ำหวาน
จ้ะโอเค
ครับน้องกิ๊บน้องกิ๊บเด้อฝากกันครับเด้อฝากซองน้อง
จ้าขอบคุณหลายๆสวัสดีค่ะ
น้อยกับสินน้ำครับเด้อครับผม
ช่องน้อยกาฬสินธุ์นะคะ
เจอกันไหมนะครับเด้อเจอกันไหมครับสวัสดีครับสวัสดีครับบ๊ายบาย